เสียงตัวเสียงสูงไปไหม
I'm not sure. <laughs> I'm not sure,
เอาเพลง
but please don't record it. ไหนลองฟังสิ
เพลงไหนที่ลูกแก้วอยากลองคะ
เอาจริงนะ ตอนนี้คันคอมากเลยอ่ะ
ขออภัย
เดี๋ยวลองฟังสิ
อมลูกอม
พี่ลูกแก้วเชิญอมลูกอมค่ะ
ได้ค่ะ ขออมลูกอมแป๊บนึงนะคะทุกคนขอ I'm getting ready because คอคันเขาเรียกอะไรคอคัน
มีเพลงลูกอมไหมลูกอม
ลูกอมก็ร้องเหนื่อยอยู่นะ
อืม
ปิดคาเฟ่แมวก่อนค่ะ
คาเฟ่แมวก่อนนะคะ โอ้ thank you นี ลูกอมอยู่ไหนอะ I'm still sick a little bit, so my throat is like โอ้โห
ฝึกมาก
โอ้โห
หยุดไม่ได้แล้ว
รถรถ
Baby Sorbet is so cute. เดี๋ยวนะ เตรียมตัวก่อนแต่ลูกอม
โอ้ย
เอาออกมา
Did you guys see that?
เอากล่องมาตั้ง
Did you guys see that?
แกหยิบกล่องออกกันไหม
อะไร
มันกระโดดเรื่อยๆนะเดี๋ยวก่อนบอก
Guys, watch this, watch this. อุ้ย Do you think he's coming? Do you think he's coming?
เพลงไม่เข้าเลย
โห โห My house already destroyed.
ใครใครอ
<laughs> My house was destroyed.
ยากมีเรื่องกับซอเบนะคะ
Oh my god, if someone is having problem with me, baby Sorbet is <laughs> going to protect me. Very strong.
โอ้ย
<laughs> Hyper.
โอ้ยโอ้ย
อุ้ยอุ้ย
ช่วยด้วย
เดี๋ยวนะ ไป <clears throat> Yeah. โอ้ยคันคอทุกคน คันคอ หาเพลงกันอ๋อนี่คันคอมาก
นอกจากกีตาร์แล้วเล่นอะไรได้อีกคะ
เล่นเปียโนครับ
หรือถ้าคันคอไว้ร้องครั้งหน้าก็ได้
นี่ค่ะ
เป็นแฟนบอกว่าไม่ร้องก็ได้ค่ะ
<laughs> งงแงขันคอ
คิว ไม่ร้องแล้วครับเดี๋ยวไม่สบายอีกพี่ลูกไม้ร้องแทนได้ไหมคะ ถ้าพี่ลูก
อุ้ยอุ้ย
อุ้ยอุ้ย อามง
ขอผ้าเช็ดหน่อย ทุกคน ซอเบเดอร์
ชูชู
ไม่ ด่วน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  ทุกคนค่ะ
ชูชู
เกิดเหตุขัดข้องค่ะ
ชู
เกิดเหตุขัดข้องค่ะ
ชูชู วะ
เกิดเหตุขัดข้องค่ะ
ชูชู
สเปคเหรอคนที่เข้าใจก็พอแล้ว จริงๆผ้าก็ได้นะ
ชูชู
ทุกคนซอเบทำน้ำหกอ่ะ คือตอนนี้บ้านพังเรียบร้อยแล้ว บ้านพังเรียบร้อยพี่ลูกมาร้องเพลงเป็น
เอาลงมา
ฮะ
พี่มาร้องเพลงเป็น
เอากล่องลงมา
โอ้ยโอ้ย
อ่ะ ขอย้ายบ้านซอเบก่อนนะคะก่อนที่บ้านจะถล่มนะคะ
ก่อนที่พี่ลูกไม้จะหมดความอดทน
พี่ไม้จะหมดความอดทนแล้วทุกคน โดนยายเกียวตก thank you. Is this real? What do you mean by is this real? You mix? No, I'm full Thai but maybe a little bit Chinese.
แกะถุงไม่เสร็จเลย
ได้ฮะ
แก้วเหรอ
เดี๋ยวอันนี้ขอบคุณ